คือเปรูเป็นทีมที่ดีนะครับ เป็นทีมที่เราประมาทไม่ได้ แล้วเขาเล่นค่อนข้างจะแน่น ผู้เล่นของเขาเนี่ย มีประสบการณ์เยอะ ผู้เล่นแทบจะทุกคนนะครับ เล่นอยู่ที่สเปน เล่นอาชีพมานาน เซตเตอร์นี่เล่นอยู่ที่อาเซอร์ไบจันเหมือนกันนะครับ เป็นผู้เล่น professional ทั้งนั้นนะ แล้วก็ ตัวทีมงาน staff เขาก็ดีนะครับ ก็อิตาลีนะก็ เชื่อใจได้ว่าทีมงานเขาดี ผมก็เคยเล่นกันมาแล้ว2ครั้ง3ครั้งนะก็รู้ว่าทีมเขาเนี่ยเราประมาทไม่ได้เลย เราต้องพยายามเล่นอย่างเต็มที่นะแน่นอนที่สุดนะเขาจะต้องเสิร์ฟบอลอย่างมีประสิทธิภาพ มาหาเรามี power แน่นอน เราต้องคุมเกมตรงนี้ให้อยู่นะพรุ่งนี้เราคงต้องเตรียมแล้วก็วางแผนที่จะเอาชนะให้ได้ ส่วนเรื่องของการ ตีบอลแล้วก็จังหวะการลุกการทำ offensive ต่างๆเนี่ยเราคงไปเน้นในรายละเอียดนะครับ แล้วก็เย็นนี้เราก็จะประชุมแล้วก็วางแผนกันว่าจุดอ่อนของเปรูเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนในเรื่องของการสกัดกั้น เราจะลุกยังไงนะครับ อย่างวันนี้เราชนะไต้หวันได้ก็เราลุกจากด้านหลังเนี่ยเยอะนะซึ่งออนอุมากับมาริกาก็ทำได้ดีนะครับ
สถิติพบกับเปรูเป็นไงมั่งคะ
ก็เราก็เล่น World Grand Prix ครั้งที่แล้วเราก็ชนะ นะครับ เราก็ชนะ แต่ก่อน World Grand Prix เราก็ไปแพ้เขาในบ้าน นะครับ เขาก็เตรียมตัวกันมาดี งานนี้ก็ผมว่าสูสีนะครับ 50-50 นะเขาก็ เราไม่ได้เป็นต่อเขาเลยนะครับ และเรื่องรูปร่างเป็นรองด้วยซ้ำนะครับ แต่อย่างนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่านักกีฬาเราต้องฮึกเหิมนะ ผมต้องดูแลเรื่องเทคนิคแล้วก็เรื่องของจิตวิทยาให้ดีนะครับ ตอนนี้ก็หลายคนก็เริ่มได้สร้างความเชื่อมั่นนะขึ้นมามากขึ้นมากขึ้น แต่บางคนที่ยังเล่นไม่ออกเล่นไม่ได้ เราต้อง ทำทั้งสองอย่างนะดูแลเรื่องร่างกายก่อนว่าเขามีการบาดเจ็บไหมกล้ามเนื้อมันล้ามันช้าเพราะอะไรทีมงานแพทย์ทีมงานกายภาพก็ต้องช่วยเหลือเต็มที่นะครับ ทีมงานทางด้านโค้ชทางด้านเทคนิคก็ต้อง ให้การช่วยเหลือนักกีฬาว่าเราจะทำยังไงถึงจะเป็นแต้ม แล้วก็ต้องมาฝึกซ้อมกันผมเชื่อว่าเราน่าจะเล่นได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูว่าใครมีอาการเหนื่อยเมื่อยล้า แล้วก็มีผู้เล่นสำรองที่เข้าไปสวิตช์คอยสับตำแหน่งสลับนะแต่ดูแล้วอาการหลายคนก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะเราก็ฟิตมาพอสมควรเลยเพื่อการนี้ <laughs> ซ้อมหนักพอสมควรนะผมเชื่อว่านักกีฬาเราน่าจะไปได้นะครับ